สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็ต้องขอยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มีคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่มีต่อข่าวการส่งมอบรถไฟหัวกระสุนระหว่างประเทศลาวและประเทศจีนครับที่มีชื่อขบวนว่าล้านช้างที่ทำความเร็วได้สูงสุด 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยมีการรับมอบกันที่กรุงเวียงจันทน์ของประเทศลาวครับเมื่อวันที่ 16 ตุลาคมที่ผ่านมาโดยมีกำหนดที่จะเปิดขบวนปฐมฤกษ์รถไฟระหว่างลาวและจีนครับในวันที่ 2 ธันวาคมนี้ซึ่งตรงกับวันชาติลาวโดยเส้นทางของโครงการรถไฟลาวจีนนี้ก็เริ่มจากกรุงเวียงจันทน์ครับไปที่บ่อเต็นบ่อหานแล้วก็ไปจบที่คุนหมิงครับซึ่งระยะทางก็ร่วมๆ 1,000 กิโลเมตรเลยทีเดียวซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับของนักท่องเที่ยวชาวไทยในการเดินทางหากเราอยากที่จะลองไปเที่ยวประเทศจีนโดยการนั่งรถไฟซึ่งคงจะได้บรรยากาศและก็ประสบการณ์ที่แปลกใหม่พอสมควรเลยทีเดียวครับและจากข่าวนี้เองครับก็มีชาวต่างชาตินั้นมาคอมเมนต์และก็แสดงความคิดเห็นเอาไว้หลายท่านเลยทีเดียวคลิปนี้เราจึงได้แปลและก็เรียบเรียงมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังคอมเมนต์นั้นเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านแรกครับได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าสิ่งนี้จะนำกิจกรรมทางเศรษฐกิจจำนวนมากมาสู่ประเทศลาวซึ่งแต่เดิมแทบจะไม่ได้รับความสนใจเลยเนื่องจากมีจำนวนประชากรน้อยและพื้นที่ที่มีจำกัดมันจึงเป็นเรื่องดีที่ลาวมีรถไฟหัวกระสุนก่อนเวียดนามหรือมาเลเซียซึ่งจะทำให้มีเม็ดเงินเข้าสู่ประเทศลาวเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์ต่อมาครับฉันดีใจที่เห็นโครงการสามารถเอาชนะความยากลำบากและสามารถเปิดได้ในที่สุดส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่ามุมมองของสหรัฐอเมริกาลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลดังนั้นกองทัพของพวกเขาต้องการอาวุธที่ดีและมีคุณภาพส่วนมุมมองของประเทศจีนลาวเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลเพราะฉะนั้นลาวต้องการโครงสร้างพื้นฐานที่เชื่อถือได้เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจคอมเมนต์ต่อมาครับมันแน่นอนว่าจะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนมาที่ประเทศลาวมากขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้า ส่วนคอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับพูดตามตรงสิ่งที่วิศวกรในประเทศลาวได้จากโครงการนี้คือวิทยาการและความรู้ที่ประเมินค่าไม่ได้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ว่าด้วยรถไฟขบวนนี้ที่เชื่อมระหว่างลาวกับจีนจะทำให้มีนักท่องเที่ยวจากจีนไปยังลาวหลายล้านคนนอกจากนี้จะมีการนำเข้าและส่งออกสินค้าที่มีความรวดเร็วระหว่างลาวและจีนสิ่งที่ลาวนำเข้าจากประเทศจีนก็จะสามารถส่งออกต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆได้ลาวจะกลายเป็นศูนย์กลางของประเทศในอาเซียนในที่สุดหากประเทศอื่นไม่ได้ให้ความสำคัญด้วยสิ่งต่างๆเหล่านี้ลาวจะสามารถชำระหนี้ได้อย่างง่ายดาย คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับมันคือก้าวที่ยิ่งใหญ่สำหรับประเทศลาวและหวังว่าจะเชื่อมโยงภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งหมดเข้าด้วยกันและฉันก็จะจองตั๋วรถไฟนี้ด้วย ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์สั้นๆว่ามันคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับประเทศลาว คอมเมนต์ต่อมาครับ ค่าโดยสารรถไฟระยะทาง 1,000 กิโลเมตร ทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 400 หยวนของจีน หรือประมาณ 60 ดอลลาร์สหรัฐ เมื่อเปรียบเทียบกับค่าโดยสารแท็กซี่ในนิวยอร์กซิตี้ซึ่งเริ่มที่ 2.5 ดอลลาร์ บวกกับอีก 1.56 ดอลลาร์ต่อกิโลเมตร หากเรานั่งเป็นระยะทาง 1,000 กิโลเมตร อาจจะมีค่าใช้จ่ายทั้งหมด 1,562.5 ดอลลาร์ ซึ่งแพงกว่านั่งรถไฟนี้ถึง 25 เท่า คอมเมนต์ต่อมาครับ มันคือหนทางสู่การเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของลาวในด้านการค้าและการท่องเที่ยว คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ในเคนยาเราใช้เงิน 3,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐสำหรับโครงการรถไฟที่ไม่ประสบความสำเร็จ และไม่สามารถชำระคืนเงินกู้ได้ ซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในโครงการด้านโครงสร้างพื้นฐานที่เสียหายมากที่สุดที่เราเคยทำมา รถไฟของเราไม่ทันสมัยและขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซล ส่วนคอมเมนต์ต่อมาครับ เป็นรถไฟที่ดี พวกเขามีการออกแบบที่เพรียวบางมาก ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า ขอแสดงความยินดีกับประเทศลาวกับระบบขนส่งสาธารณะใหม่ ด้วยความรักและเคารพจากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาครับ มันยอดเยี่ยมมาก และขอให้พวกเขานั้นก้าวต่อไปด้วยการพัฒนาธรรมชาติอย่างยั่งยืน คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันหวังว่ามันจะคุ้มค่าสำหรับประเทศลาว เพราะมันเป็นโครงการที่มีราคาแพงมากสำหรับประเทศเล็กๆที่มีรายได้น้อยอย่างประเทศลาว เพราะค่าใช้จ่ายของโครงการนี้มีมูลค่าเกือบ1 ใน 3 ของ GDP ทั้งหมดของประเทศ หรือ 1.8 เท่าของงบประมาณรัฐบาลประจำปี ฉันไม่คิดว่าจะมีประเทศไหนเคยใช้เงินมากขนาดนี้ในโครงการโครงการเดียว คอมเมนต์ต่อมาครับ อินโดนีเซียกำลังดำเนินโครงการเช่นกัน เส้นทางจากจาการ์ตาไปบันดุง พร้อมด้วยการอัปเกรดความเร็วของรถไฟ จากความร่วมมือกับประเทศญี่ปุ่นและจีน คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับ ฉันกังวลว่านี่จะเป็นกับดักหนี้สินเหมือนที่ประเทศศรีลังกาเคยโดนหรือเปล่า แต่คงต้องรอดูกันต่อไปว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไร คอมเมนต์ต่อมาครับ เจ๋งไปเลย คราวนี้ฉันจะนั่งรถไฟจากสิงคโปร์ไปประเทศจีน มันอาจจะถูกกว่าและสะดวกกว่าเครื่องบินก็ได้ ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่า ตั๋วรถไฟจะมีราคาเท่าไหร่ ซึ่งจะดีมากถ้าไม่ต้องเสียค่าตั๋วเครื่องบินที่มีราคาแพงสำหรับการเดินทางจากเวียงจันทน์ไปหลวงพระบาง คอมเมนต์ต่อมาครับ ยินดีด้วยกับความสำเร็จของจีนและลาวจากฟิลิปปินส์ ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่าฉันไม่สนใจว่าใครจะพูดยังไงแต่จีนก็เป็นประเทศเดียวที่ช่วยเหลือประเทศลาวจากเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์สั้นๆว่าสิ่งนี้มันเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่ยอดเยี่ยมส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้กล่าวว่าฉันมาจากอินโดนีเซียฉันหวังว่าวันหนึ่งฉันจะได้นั่งรถไฟจากสิงคโปร์ไปปักกิ่ง คอมเมนต์ต่อมาครับดูความงดงามนั่นสิอินเดียของฉันยังคงใช้รถไฟเก่าที่เต็มไปด้วยผู้คนจำนวนมากแต่สักวันเราจะมีรถไฟความเร็วสูงแน่นอน คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมาครับเห็นแล้วฉันก็ยังอดสงสัยไม่ได้ว่าเหตุใดประเทศลาวจึงสร้างระบบขนส่งทั้งระบบแบบนี้ได้ในขณะที่เวียดนามกลับสร้างรถไฟใต้ดินไม่ได้ คอมเมนต์ต่อมาครับเวียดนามอาจรู้สึกอึดอัดใจเมื่อได้เห็นสิ่งนี้ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่ารถไฟอินเดียของฉันสามารถบรรทุกผู้โดยสารได้หลายคนบนหลังคาของรถไฟดังนั้นรถไฟอินเดียจึงดีกว่า คอมเมนต์ต่อมาครับมันคือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ของการท่องเที่ยวในภูมิภาค ส่วนชาวต่างชาติท่านต่อมาก็ได้คอมเมนต์ว่าฉันหวังว่าคนในท้องที่จะสามารถจ่ายค่าตั๋วได้ถ้าไม่อย่างนั้นมันก็เป็นเพียงโครงการใหญ่ที่อาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์จริงๆเหมือนที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในประเทศศรีลังกาที่สนามบินไม่มีเครื่องบินแต่ที่มาเลเซียนั้นโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมใดๆจะต้องมีราคาที่เหมาะสมและคนทั่วไปสามารถจ่ายได้ แล้วก็มาที่คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านสุดท้ายครับหากฉันต้องการเดินทางไปทั่วทั้งเอเชียด้วยรถไฟมันพอจะเป็นไปได้หรือไม่ ครับและนี่ก็คือคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่มีต่อข่าวการส่งมอบรถไฟหัวกระสุนระหว่างประเทศลาวและประเทศจีนที่มีชื่อขบวนว่าล้านช้างที่วันนี้เราได้แปลและก็รวบรวมให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับถ้าหากเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบใจครับปุ่มไลค์ปุ่มติดตามปุ่มกระดิ่งอยู่ใกล้ๆยังไงอย่าลืมกดเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ